อันนี้อะไรคะ
แกงส้มปลากระพงกับกะหล่ำปลี
อืม
วันนี้ พริกแกงสีไม่ค่อยสวยเพราะว่าพริกแดงมีน้อยมีแต่พริกเขียว
<laughs> เราตำพริกเอง
เออ
ก็เลยเป็นแกงส้มเขียวๆหน่อย
มีแต่พริกเขียวอืม แกงส้มเขียวๆหน่อยแต่ขมิ้นก็เยอะเหมือนเดิม ขมิ้นกระเทียม ก็
อืม
ตามนั้นแหละแกงส้ม
โอเค
แกงส้มปลากระพงกับกะหล่ำปลี ที่สำคัญก็คือกะหล่ำปลีกับบรอกโคลีเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะผัดอีกอย่างนึงด้วย
ค่ะ
จะจะผัดบรอกโคลีให้เด็กๆเนี่ยก็ต้องผัดอย่างอื่นให้พ่อเฒ่าด้วยเพราะพ่อเฒ่าไม่ชอบบรอกโคลี
เออเพราะเราไม่ชอบบรอกโคลี
เนี่ยแช่ แช่เบกกิ้งโซดาไว้เป็นยี่สิบนาทีอย่างน้อย
อืม
แล้วก็หั่น ให้เขาโดนหั่นแล้วก็อยู่ในอากาศของห้องเนี่ยสัก
อืม อืม
สามสิบนาทีช่วงที่แม่ทำอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็วาง ให้เกิดสารซัลโฟราเฟนให้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเลยสารซัลโฟราเฟนนี่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากแล้วเนี่ยกระเทียมเนี่ยแม่ก็บุบเอาไว้นานแล้วเกินสิบนาทีแล้ว
อืม
เนี่ยพวกกระเทียมเนี่ย
มันก็จะได้มีสารที่มีประโยชน์ออกมา
สาร อะลิซีนออกมา เยอะ
อันนั้นปลาทอดเฉยๆหรือปลา
ๆทอดกระเทียมปลาทอดกระเทียม
อ๋อปลาทอดกระเทียม
คลุกเกลือหน่อยๆ ปลาจะละเม็ดทอดกระเทียม นี่กระเทียมก็คลุกคลุกเกลือไว้หน่อยๆแล้วกระเทียมบุบคลุกเกลือไว้หน่อยๆแล้วเดี๋ยว
อืม อ่า อืม
เดี๋ยวจะเจียวหลังสุดแล้วก็โรยหน้าเลยเพราะว่าถ้าเราเจียวกระเทียมก่อนนี่กระทะมันจะติด
ค่ะมันจะไหม้นะคะ
มันมันมันจะมีเหนียวเหนียวออกมาจากกระเทียมแล้วมันจะทำให้กระทะเนี่ยทอดปลาแล้ว มันติดกระทะ
อ๋อ เราก็เลยเจียวหลังสุดเลย
เจียวหลังสุด
โรยหน้า
อืมโรยหน้าเลย ก็แค่คลุกเกลือหน่อยๆแล้วก็กระเทียมก็คลุกเกลือหน่อยๆแค่นั้นง่ายมาก
อืม โอเคค่ะ
ไข่เจียวเสร็จไปแล้วอย่างหนึ่ง
<laughs>
เจียวก่อน
เจียวก่อนมันจะได้ไม่
เจียวกระเทียมเจียว ทำไข่เจียวเจียวก่อนแล้วก็ทอดปลาตามหลัง
อ่า เพราะว่ามันไม่มีผลกับกระพะกระทะ
อ่าอ่าอ่า มันจะได้น้ำมันใหม่ๆ
โอเค โอเคค่ะ
เจียว เอ่อทำไข่เจียว แล้วก็เหลือน้ำมันจากไข่เจียวก็ ก็เพิ่มแหละ
อืม
กระทะโรยไข่เจียวนี่แหละก็ทอดปลาต่อได้
อืมอืม เรียงการเรียงลำดับเมนูอาหารก็สำคัญเหมือนกัน
การเรียงลำดับเมนูอาหารการเรียงลำดับ พวกพวกอะไรพวกนี้ก็เตรียมไว้ก่อนล่วงหน้า อะไรเตรียมก่อนอะไรเตรียมหลังอะไรที่จะต้องให้มันโดน
อืม อืม
อากาศให้เกิดสารซัลโฟราเฟนให้เกิดสารอะลิซีนอะไรพวกนี้ต้องทำไว้ก่อนแล้วก็ปอกกุ้งตามหลังอะไรตามหลังปลาทำตามหลังแกงส้ม
อื ม อืม
พริกแกงอะไรปั่นตามหลัง
อื ม โอเคมื้อเช้าพร้อมขอบคุณค่ะ
อืม